มาสู่ช่วงที่สามของรายการนี่คือ ช่วงของข่าวเด่นบจนะทางด้านของทีมข่าวHOONINSIDEมีการรวบรวมนะได้ว่ามีสองข่าวถือว่ามีความน่าสนใจมาอัปเดตกันเล่าสู่กันฟังจุดนี้เริ่มจากข่าวแรกนะครับที่ ที พี ซี เอช นะย้ำปีนี้ยังโตต่อนะครับนางกมลทิพย์นะจันทร์พลังศรีนะประธานคณะกรรมการบริหารและ ประธานคณะกรรมการบริหารบริษัท ที พี ซี นะ Power Holding นะจำกัดมหาชนหรือว่า ที พี ซี เอช นะเปิดเผยว่านะครับแนวโน้ม การดำเนินงานนะครับในปี สองห้าหกสี่ นะคาดว่าธุรกิจยังเติบโตได้ดีเนื่องจากได้รับปัจจัยหนุนจากการทยอยรับรู้ รายได้นะของจากการขายไฟฟ้าเข้าสู่ในระบบเชิงพาณิชย์หรือว่า ซี โอ ดี ของโรงไฟฟ้าชีวมวลทั้ง สิบ แห่งนะซึ่งมีกำลังการผลิตรวม หนึ่งร้อยเก้า เมกะวัตต์นั้น ในปี สองห้าหกสี่ บริษัทคาดว่าผลการดำเนินงานยังคงเติบโตไปทางทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเนื่องจาก ทางด้านของโรงไฟฟ้า ชีวมวลแห่งใหม่ที่ ซี โอ ดี มาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาและต้นปีนี้จะเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับทำให้ สามารถทยอยรับรู้รายได้อย่างต่อเนื่องนะซึ่งมั่นใจว่าจะช่วย สนับสนุนผลงานในปีนี้ให้โตตามเป้าหมายที่วางไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนี่คือนางในส่วนของนาง กมล กนกทิพย์นะครับเรียกว่าในขณะเดียวกันในส่วนของนายเชิดศักดิ์นะวัฒนวิจิตรกุลนะกรรมการผู้จัดการใหญ่นะของ ที พี ซี เอส นะกล่าวว่าบริษัทมีแผนที่จะ ซี โอ ดี โรงไฟฟ้าในปีนี้เพิ่มนะทั้งในส่วนของโรงไฟฟ้าชีวมวลและโรงไฟฟ้าขยะในจำนวน สาม แห่งซึ่งประกอบด้วยโรงไฟฟ้าขยะสยามพาวเวอร์หรือว่า เอส พี ขนาดกำลังการผลิตติดตั้ง สิบ เมกะวัตต์นะครับโครงการ โครงการโรงไฟฟ้าประชารัฐชีวมวลแม่ลานขนาดกำลังการผลิตติดตั้ง สาม เมกะวัตต์และโรงไฟฟ้า ประชารัฐชีวมวลที่บรรณสตาร์นะขนาดกำลังการผลิตติดตั้งใน สาม เมกะวัตต์ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่าง การก่อสร้างนะเพื่อให้มีกำลังการผลิตรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์นี่คือ ข่าวเด่นบจข่าวแรกนะเรียกว่าทางด้านของ ที พี ซี เอช นะมาสู่ข่าวที่สอง นะครับเรียกว่าทางด้านของ ที พี ไอ Polin Power นะชนะประมูลโรงไฟฟ้าขยะ เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์นะครับเฟสสองที่เทศบาลโคราชนะนายภัคพลนะเลี้ยวไพรัตน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่รับผิดชอบสายบัญชีและการเงินบริษัท ที พี ไอ Polin Power หรือว่าหุ้นก็คือ ที พี ไอ พี พี นะเปิดเผยว่า บริษัทได้รับแจ้งจากคณะกรรมการดำเนินงานจัดหาเอกชนลงทุนโครงการและบริหารจัดการโครงโครงการระบบกำจัดขยะมูลฝอยระยะที่สองนะครับของเทศบาลนครราชสีมานะให้ ที พี ไอ พี พี นะครับเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็น ร่วมลงทุนก่อสร้างและบริหารจัดการลง จัดการโครงการระบบจำกัดขยะมูลฝอยในระยะที่สองจากเทศบาลนครราชสีมานะครับโดยคาดว่าจะใช้เงินลงทุนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทสำหรับโครงการนี้ซึ่งบริษัทอยู่ระหว่าง อยู่ในสถานการณ์ทางการเงินถือว่ามีความแข็งแกร่งนะสามารถที่จะระดมทุนได้หลากหลายต้นทาง หลากหลายช่องทางหรือว่าหลากหลายทางโดยมี ไอ อาร์ อาร์ ในเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสำหรับขอบเขตนะครับในส่วนของงานนะฮะเรียกว่างานจ้างของเทศบาลนครราชสีมานี้ได้มีการกำหนดปริมาณขยะมูลฝอยเข้าอยู่เข้าโครงการนี้ไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ตันต่อต่อวันนะครับโดยมีระยะเวลาการดำเนินงานบริหารจัดการระบบ กำจัดขยะมูลฝอยและผลิตไฟฟ้านี่เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับค่าจำกัดขยะมูลฝอยนี่ไม่เกิน สี่ร้อย บาทต่อวันเอ้ยต่อตันนะครับรวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับในปีแรกนะของการเดินระบบนะได้ปรับเพิ่มขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สาม ปีนะตามค่าเฉลี่ยของเงินเฟ้อที่ประกาศโดยกระทรวงพาณิชย์นะและจะมีรายได้จากการ จำหน่ายไฟฟ้าจากการกำจัดขยะมูลฝอยตามสัญญาการซื้อขายไฟฟ้า เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์เนี่ยเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีในอัตรา ห้าบาท เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปด ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดเจ็ดแปด มาบาทต่อหน่วยนะสำหรับ แปด ปีแรกนะและอัตรา ห้าจุดศูนย์แปด บาทนะต่อหน่วยสำหรับ สิบ สิบสอง ปีถัดไปนะซึ่งคาดว่าโครงการดังกล่าวจะใช้เวลาในการก่อสร้างนะครับ สอง ปีเริ่มผลิตไฟฟ้าเพื่อจำหน่ายเชิงพาณิชย์หรือว่า ซี โอ ดี ในปี สองห้าหกหก นะซึ่งคาดว่าจะสร้างรายได้ให้กับบริษัทในปีละประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะนี่คือ การอัปเดตข่าวด้วยว่าถือเป็นช่วงข่าวเด่นบจในช่วงที่สามของรายการกล้วยหอมกับกูรูถ้าเกิดว่าชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE รวมถึงช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยนะครับสำหรับรายการ กล้วยหอมกับกูรูถ้าเกิดว่าแหมฟังแล้วแบบ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วเนี่ยยังไม่พอนะสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ได้เรียกว่าเป็นการนำเสนอข่าวสารนำเสนอข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ตลอด ทั้งวันนะครับตรงจุดนี้ถือว่าเป็นแบบต้องบอกเลยว่าโอ้ข่าวสารนี้หนาแน่นมากนะซึ่งนักลงทุนสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม